เอาละวันนี้ทุกคนทั้งหลายคุณอยู่กับผม PYCSRJ นี่คือ AVA กันเช่นเดิมนะฮะอ้าวกูทำไมเปลี่ยนปืน เอ้ยเอ้ยฮ่าฮ่าทำไมมันแหลกนี้เนี่ย และหน้าที่เป้าหมายคือเราคุณต้องไปจัดการมันโอ้นี่ไง โอเคมากูเปลี่ยนปืนก่อนรอกูก่อนนะไอ้หอก อันนี้ โอเคเราให้ทีมเราตายหัวหมดก่อนนะฮะกูเมื่อกี้ใช้ sniper มันไม่เหมาะกับด่านอย่างนี้นะ
Бомба обнаружена.
ฆ่ามัน อย่าปล่อยมันมีชีวิตรอดเพื่อน มาช้าๆ เราดูนายทำได้นี่คือด่านการวางระเบิดนะครับ โอเคไปโอ้โหจากข้างหลังจ่อเหลือคนละสองแล้วทีมดูสิ
Ранен!
กูไม่เอาตัวแรกเลย
В меня попали!
เอาโหล่วง กูล่วงใช่ไหมทีมกูแพ้ใช่ไหมหรือว่าเหลือตัวสุดท้าย เพื่อนระวังเพื่อนระวังเพื่อนระวัง เพื่อนระวังเพื่อนไปช้าๆต้องโอ้โหยังโหดล่วงโอ้โห
Eliminate.
ฝั่งนู้นชนะเก็บไป 1 win นะครับ
Operation failure. Return to main base.
อะไรวะ ไป รออะไรล่ะไปทหารลุยเย้โอเคมาเล่นการสู่การหมู่วางระเบิดหมู่คลาสสิกนะฮะของทางเคาน์เตอร์นะคิดถึงเมื่อก่อนเลยนะครับ ไป พวกเราจะไปกินไก่กันโอ้โหโอ้โหเหี้ย โว้
Они сзади!
กูโดนเหี้ยอะไรยิงวะเมื่อกี้วะ
Я ранен!
เพื่อนกูหลับไปละไอ้สัตว์ กูแอบก่อนวะเฮ้ย เพื่อนไปฆ่ามัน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  มันอยู่ไหน มันอยู่ตรงไหนกูเห็นนะกูเห็นนะ กูเห็นนะไอ้สัตว์กูเห็นนะกูเห็นนะล่วงไปดีโง่ ยังไงล่ะกูบอกแล้วกูมา บอกแล้วกูมาเป็นไงล่ะ ทีมกูเหลือ5ฝั่งนู้นเหลือ6ไอ้สัตว์นี่ไงจะอีกดอกล่วงนี่กูอะโหมึงเติมปืนขนาดนี้เลย โอ้ยมันโอ้มันไม่ใช่ปืนเติมมาปืนนี่นี่ว่าใครที่เล่น ใน Server Test ได้ตามภารกิจ ที่กำหนดนะก็จะได้ปืนเจ้าตัว
Charge set.
M4A1 Dreamcatcher มานะครับผมก็อยากได้นะ หวังว่ามันคงจะแรงกว่า M4M1 ปกตินะครับอู้นั่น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  ต้องขาสวยที่รักเก่งมาก โอ้ฝั่งนู้นเหลือ2ตัวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหล่วงล่วงเลยล่วงเป็นหมาเลย ไปเพื่อนไป ไปดิฆ่ามันฆ่ามันทีมผมเหลือ2นู้นเหลือ2โอ้โหอย่างแม่น มึงก็แม่นเกิน ยอดไปเลยนี้ โอ้โห โคตรเจ๋งไง โอ้โหเก็บคนละ1 win ไปนะฮะฝั่งผมว่าฝั่งนู้น อะไรเพื่อนมากู้ระเบิดเหรอ
Charge defused.
ว้าวตรงสมุนคนละ1 win ไปสวย
Operation success.
น
Return to main base.
ี่สัตว์ปืนยิงเล่นเลย
Your efforts are commended.
ลูกซองวินเชสเตอร์มาเป็นไง มาเดี๋ยวไอ้ฮอก ตัวนี้มันโอ้โหแม่งยิงไอ้ที่มาปืนยิงอย่างนิ่งไอ้สัตว์ยังชอบไป
Перезаряжаюсь!
มึงจะยิงขู่กันพี่อะไรทหาร เอาละไปกูเก็บได้ตัวนึงก็ดีวะ
Смена магазина.
ไปล่ามัน ไปเดี๋ยวไปที่จุดเดิมผมก่อนนะฮะ มีตัวไหนโผล่ออกมาแบบโง่ๆไหม กูจะล่ำมาให้ กูเห็นไปข้างบนกูเห็นไปข้างบน เห็นข้างบนนะนะอยู่นะ ไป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 ล่ามัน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  นี่ไงไอ้เหี้ยมันตายเหรอไอ้เหี้ยเอ้ยข้างบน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 ทหารตัวนึงข้างบนทหารกูใกล้ตายแล้วทหาร โอ้โหนู่นไงฝั่งนู้นไอ้เหี้ยไม่เห็น กูคิวไปกี่ตัว โอ้โหสวยยอดเยี่ยม ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
Смена магазина.
เออไอ้เหี้ยมันแม่งไม่ได้ยินที่มึงพูดนี่หว่า สัตว์ไอ้เราฝั่งผมโลกฝั่งนู้นน่ะสามแม่คิวชนะครั้งนี้ต้องเป็นของผมแล้ว ใช้ เฮ้ยเพื่อนนายระวังให้อย่าเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้างั้น นี่ไงล่ะไอ้เหี้ยกูบอกให้ระวัง เออ มันตายไหมนะกูถามจริงไอ้หอกเอ้ย ข้ามมัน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 ถ้าเกิดมีเพื่อนเล่นเราหนุกมากนะ เล่นกันเยอะๆเออเหอะกี่ตัว ตรงไหนนะ เออ ข้ามมัน
Charge defused.
นี่โอ้โหชนะแล้วนะฮะเก็บ2 วินไป
Operation success. Return to main base. Your efforts are commended.
ได้ อ๋อเกมจบแล้วอ่ะยังเหรอเอายังแล้วไปนะฮะ ไปเพื่อนมา ขึ้นไปที่เดิมเราดีกว่า เดี๋ยวไป โอ้โหดาบคาตานะกูโคตรเท่นี่มึงเจอโคตรปืนกูนี่หมายสัตว์ไปยิงมัน ฆ่ามันทหาร เดี๋ยวฉันจะ ปาระเบิดให้พวกนายก่อนนะ เอาไปกินโอ้โหไอ้ที่มันบน นี่ไงสัตว์มาดิล่วง ว่าล่วงไปหนึ่งแล้วมั้ง นี่ไงเหี้ยไปสวย ผมมาดิไอสัตว์กูยิงเจ็บอะมาดิโอ้โหทำไมHP กูเหลือน้อยงั้นอะ โอ้โหข้างบนข้างบนข้างบนเลยเพื่อนข้างบนเลยโอ้โหล่วงไป
Friendly troops eliminated.
โอ้โห ฝั่งไอ้เหี้ยฝั่งกูหมดเลยเหรออะไรวะ
Operation failure. Return to main base.
โอ้โหมึงดูพวกมันเติมปืนทองเหี้ยโอ้โหเหี้ยเออฝั่งกูอะไรเนี่ย ไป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  เข้าไปเร็วทหารเร็ว เออไปทหารไป เราจะฆ่าพวกมัน เอาระเบิดกูไปแดกกว่าลูกนึงไป โอ้เหี้ยล่วงเลยเพื่อนกูว่าโอ้โหเหลือ4คนพ่อมึงอะ โคตรเหี้ย ตายไปอย่างเง่าๆไอสัตว์ ไหนวะ โอ้โหเหี้ยทางขวาโอ้โห ส้นตีน ฝั่งกูเหลือ2คนเออพวกมึงยอมแพ้เหอะเพื่อนกูบอกเลยยอมเหอะ เหลือ5ฝั่งนู้นเหลือ5เอาวะกูเห็นซ้ายมือคนนึง เห็นซ้ายมือคนนั่งไงนั่นนั่นนั่นเพื่อนมาโดดอยู่เมื่อกี้กูเห็น โอเคเพื่อนทำมึงทำถูกเราต้องหันหลังชิดกำแพงไว้ เห็นพีเหลือโคตรน้อยอีกคนเป็นยังไงบ้าง อีกคนเป็นยัง ไงบ้าง
Charge set.
คนสบายดี โอเคมาว่ะพ่อหนุ่มทหารคนนี้ ข้างในทหารข้างในทหารร่วงเรียบร้อยแพ้แย่
Troops eliminated.
กูแพ้
Operation failure.
แพ้อีกแล้ว เหี้ยฝั่งเหี้ยความเป็นเหลือ3
Return to main base.
win แล้วอ่ะ เหี้ยรำคาญ ไปแล้ว ปืนผมยังง่อยๆนะคนอื่นเติมมาเล่นแล้วอ่ะไอ้เหี้ย โอเคไป โอเคเราเล่นข้างล่างบ้างก็ได้ปะ กูแม่งไม่ได้มีระเบิดว่ะ โอเคกูหมอบรอแล้วกัน มา ดิ กูรอยิงอะทีเนี้ย ผมว่าเพื่อนกูคงจะไม่มีใครตายไปก่อนนะ เรียบร้อยไม่ขาดคำตายโหงไปแล้วตัวหนึ่ง ไปเพื่อนไป ล่อมาเลย เอาละเราจะอยู่ตรงนี้นะฮะ แอบก่อน ฝั่งนั้นเหลือ5สวย อุ้ยโอ้โหล่วงข้างหลังเหรอ เดี๋ยวมาเล่นกูข้างหลังไอ้สัตว์เดี๋ยว ไอ้เหี้ยเลือดกูจะหมดเนี่ยข้างบนเปล่าโอ้โหข้างบนไอ้สัตว์เอ้ยยิงเฉียดกูไปหน่อย อยู่ไหน
Charge set.
โอ้โหล่วงนั่งไงกูว่าแล้วข้างบนโอ้โหฝั่งกูเหลือ1ฝั่งนั้นเหลือ5เพื่อนแอบไว้แอบไว้แอบไว้ทหาร อย่าไปสู้ทหาร รอ30วิ ทหารรอ30วิทหาร รอ30วิเพื่อน โอ้โหกูว่าแล้วรู้ว่ากูแพ้อีกแล้วมั้งเนี่ย
Friendly troops eliminated.
โอเคได้สลับฝั่งเหรอ โอเคกูได้มาฝั่งป้องกันบ้างแล้วกัน โอ้ยเหี้ยฝั่งนู้นมันเก็บ win ไป4 win แล้ววะเฮ้ยมันต้องได้กี่ win วะ7 win ป่ะวะไป เกมยังชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะฮะ ไป โอ้โหโดนสอย กูโดนปืนบาเลตสอยคิดดูดิ ไปฐานยิงมัน เยี่ยมเพื่อน ปืนคนเล็กอูซี่มึงเติมกันแพงมึงเติมกันแพงวะเนี่ย ไป การมันทีมเหลืออย่างละ6นะฮะโอ้โหกูตายตัวแรกโอ้โหสวยไม่โดนอีกโอ้โหโอ้โหร่วง ฝั่งกูร่วง ไปหาข้ามัน โอ้โหอย่างแม่นโอเคเหลือโอ้โหฝั่งกูเหลือ4เหลือ3ละ โอ้โหเฮีย กูเห็นมันแบบมันแบบอยู่นะนั่งไงกูเลยถล่มมันโอ้โหสุดยอดทหาร ฝั่งกูเหลือ2ฝั่งนั้นเหลือ4โอ้โหโอ้โหอย่างเก่งกูเหลือ2เท่ากันวะไอ้ที่นี่แม่งเก่งว่ะใครวะ อะไร เอาวาวอะไรเนี่ยโอ้โหมันเก่ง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 ผมเชื่อเลย โอเคไปช้าๆเพื่อนช้าๆได้พาเล่มงามนะ เออเฮ้ยเสียวว่ะ ฝั่งนั้นมันไม่ติดตั้งระเบิดฮะมันกัดจะฆ่าทีผมทิ้งไอ้อย่างเดียวเลย มีคนเป็นไง มีคนสบายโอ้ฝั่งนู้นเหลือหนึ่งตัวสวย ไปฆ่ามันเอ้ามันติดตั้งระเบิดแล้ววะ ไปเพื่อนไปค่อยๆไปช้าๆแต่กูจะขาดร้อนๆอยู่แล้ว โอเค อยู่ไหนวะ โอ้โหอย่างเหี้ยม
Enemy troops eliminated.
เก็บไป3 วิน
Operation success.
แม่
Return to main base. Your efforts are commended.
โอเคสุดยอดเพื่อน
Roger.
ฝั่งกูโคตรเจ๋ง โอเคลองแค่ลองไม่ต้องตกใจเพื่อนนะเก็บ
Changing magazine!
C4 ไปเลย เราจะไปด้วยกัน อยู่ไหนวะ ไหนวะ นี่ไงเฮียกูเห็
I'm reloading.
นเจ็บอยู่เจ็บ เฮ้ยไม่โดนหรอก
Enemy down!
มาดิครับไอ้เฮียกูเห็นนะ ไปเพื่อนไปเดินถอย ไปฝั่งไอ้เฮียฝั่งกูโอ้ยฝั่งนู้นเหลือ3ว่ะสวย นี่ไงอีดอกไปสวย เก็บได้บ้างไหม โอเคนี่ไงกูได้ปืนใหม่มาละ มานี่ โอ้เจ็บ ทหารเพื่อนเราพวกเดียวกันโอ้โห เลือกกูแค่นี้กูเดินชนก็ตายแล้ว
C4 down!
กูโดนเดินชนนี่กูแม่งก็ตายแล้ว เฮ้ย ฝั่งนู้นเหลือ2ตัวฝั่งกูเหลือ3ตัวเหรอ กูโดนสะกิดกูแม่งก็ตายห่วงแล้วนะเพื่อน
Enemy troops eliminated.
เหลือ2คนนะถูกต้องแล้ว โอ้โหชนะเฉย
Operation success.
ฝาก เล่นอ๋อ
Return to main base. Your efforts are commended.
โอ้โห ยังไง โอเคไป เราเก็บไป4วินแล้วโหเท่ากันแล้วนะฮะ ผ่านละ8 8 8นั่นเองเกมนี้ ไปลุย เย้ โอ้โหไปเลยไอสัตว์ โอ้โห3โอ้โหล่วงโอ้ฝั่งนู้นเหลือเต็ม ฝั่งกูเหลือโคตรจะน้อย โอ้โหเฮียเฮ้ยเหลือ4 4 ต่อ 6ว่ะเอาวะ อันนั้นมันไอ้นี่มันเล่นเก่งผมเชื่อ ใครอะไรมาเนี่ย โอเคไปเพื่อนช้าๆไปอย่างช้าๆข้างบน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 
Enemy grenade!
ว้าว โอ้โหอย่างแม่นไอ้เหี้ยไอ้นี่มันเก่งจัดเหลือ3-3ว่ะ โอเคเพื่อนลงไป ลงไปเลยข้ามมัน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  ขบวนขบวนเออเหอเออเหอเออ เหอล่วงเรียบร้อยแพ้
Friendly troops eliminated. Operation failure.
ฝั่งนู้นเก็บคิวไป ได้
Return to main base.
ไป เอาใหม่เพื่อน ปืนไอ้ปืนที่นี่มันโคตรดีไอ้สัตว์
Reload!
เก็บไป ไปลุยกันเลยทหาร
Fire in the hole!
ไปเนอร์ฮอลกูปาระเบิดไปแล้ว ข้ามมันข้ามมันอ้อมฝั่งนี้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  ร่วงไปหนึ่งสวย โหไม่โคตรน้อย โอ้โหกูร่วงคนแรกเลยไอสัตว์ ทหารเข้าไปเลย เข้าไปฆ่ามัน ฆ่ามันเพื่อน โอเค เอาละ เอาล่วงอีกเหรอทหาร ไอ้เหี้ยกูเผลอแป๊บเดียว เอาละไป ไฟ ไฟอะไรนะไฟในห้อง ไปมีก็สองหางไกลมึงใช้หาพ่อมึงเหรอมันไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรกับมึงเลย M7
Charge set.
โอ้โหฝั่งกูเหลือ1ฝั่งนั้นเหลือ2ไอสัตว์กูเชื่อ โอ้โหนี่ไงล่ะ ปาระเบิดเล่นหาพ่อมึงเหรอตายไปดิ กูเล่นกูไม่เคยชนะเลยนะเกมนี้นะ โอเคไป นี่แหละโหมึงมีโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมึงไม่ต้องถอนหรอกมึงไม่ชนะอยู่แล้ว โอเค
Charge defused.
แน่นอนว่ามันไอ้นี่ได้นะฮะ โอ้โหมีรองเท้าฟิปฟอปด้วย
Operation failure. Return to main base.
7โอ้โหอีกแค่วินเดียวมันก็กินขาดเลยนะครับผม ไป ฆ่ามัน ไปดิ เย้อย่างสวย แล้วตามไปเพื่อน
Straight ahead.
อุ้ยเฮียแม่งมันเร็วจัดเลย
Reload.
ว้าวว้าวว้าวนู่นนู่น ฝั่งนู้นเพื่อนฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นกูเห็นนะไอ้สัสโอ้โหล่วงเห็นไหมกูล่วง โอ้ โหเฮียแพ้เลยยอมแพ้แล้ว
Friendly troops eliminated.
กูเพื่อนกูแม่งไม่สู้ว่ะ
Operation failure. Return to main base.
โอ้เรียบร้อยครับฝั่งนั้นก็ทำการเก็บชัยชนะไปนะครับผมนะ นี่ก็เป็นโหมดนึงนะครับของ AVA เนาะ เอาละครับผมนะมันก็ใกล้ Server มันก็ใกล้ปิดแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ไว้ด้วยนะครับ Server เปิดเมื่อไหร่ก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นกันนะครับสนุกมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับดูแลสุขภาพด้วยฮะไปก่อนครับสวัสดีครับ